สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด นะ จับคู่ก็สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม สาม สอง สาม หก หก สาม หก ห้า ห้า หก เนาะ สามตัวจะซื้อตามไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อเราลงมาให้ดูเฉยๆเนาะ หนึ่งสามห้าสองสามหกสองห้าหกสามสองศูนย์เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษห้ากับแปดหกกับเก้า ห้าศูนย์ห้าสองห้าหกห้าแปดห้าเก้าแปดศูนย์แปด หนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเก้า แปดเก้าสองห้าแปดหกหกแปดเก้าหกแปดสองจับคู่ก็ห้าแปดหกเก้า ห้าหกกับแปดเก้าระวังห้าหกเด้อมันมาเหมือนกันนี่ ต่อไปปกติ แปดกับหนึ่งเก้ากับสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าแปด แปดหนึ่งห้าเก้าสองหกหนึ่งเก้าสองสองแปดหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าสองสองเก้าแปดเก้าเก้าแปดหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี สองกับห้าสี่กับเจ็ด เราจับเจ็ดกับห้าให้นะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า สองสี่เจ็ดสอง เจ็ดสองห้าห้าสี่เจ็ดสองห้าหนึ่งนะคะ จับคู่กับสองห้าห้าสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่วันนี้เราเน้นแปดกับห้านะห้ากับแปดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ